อ่าคือง่ายๆครับผมเป็นประสงค์ของคลิปนี้ไว้ทุกคนพอดีไอ้เขียวอ่ะมันทะลึ่งไปสมัคร ไอ ดี ไว้ประมาณสิบแปด ไอ ดี แล้วแม่งก็บอกให้ผมเนี่ยทำการแบบว่าลองเปิด Capsule ของ April Fool Day เว้ยว่าไอ้อ่าที่ทุกคนเปิดแล้วได้ไอ้เอเลี่ยนเขียวโง่ๆนะเออมันจะล็อกไว้จริงหรือเปล่า ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะล็อกหรือไม่ล็อกนะซึ่งสอง
ไม่
ไอ ดีก็ออกมาเหมือนกันเป๊ะๆเลยซึ่งโอเคไอ้เขียวมันอยากจะดูออกมาเดี๋ยวกูทำให้ก็ได้
ไม่ ไม่รู้ ไม่ลุงอย่าพูดว่าเอาไม่ใช่คิดตัวไอเลี่ยนโง่ๆลุงต้องเรียกว่าเอเลี่ยนขยะ
<laughs> เอ๊ะเป็นเอเลี่ยนที่มันแก่กว่า X ไอ
ไม่
เอ็กพี
ไม่ไม่ไม่
หกดาวมากเลยเอาละโอเคทุกคนเอาล่ะผมว่าเราตัดเข้าไปดูในคลิปเลยละกันครับผมตอนนี้น่าจะเมากลางมาแล้ว <laughs> ไปครับผม
Later.
Surprise, motherfucker. Give me some to eat. Give me some oil to drink. Give me some to eat. Give me some to eat. Give me some oil to drink. Give me some to eat. Even the doctor is not aware of my true character. I smile shepherd not, but got a reflection of shyness. Ooh yeah. Give me some to eat. Give me some oil to drink. Give me some to eat. I'll be depressed after being burned by a dark, dark night. I even forget how to walk in front of my pretty sweet. Hey, hey, when you're in love like this, like this, the resolution might be to go on dancing. 'Cause when you join the party, party, you feel as though some more words, the problem's ready. When you're in love like this, like this, the resolution might be to go on hating. 'Cause when you join the party, party, you feel as though some more words, the problem's ready. Give me some to eat, give me some oil to drink, give me some to eat. Give me some to eat, give me some oil to drink, give me some to eat. Even the doctor is not aware of my true character.
เออ
โอเคผมสรุปนะผมเราเปิดไปสิบ
ไม่มี
ไอ ดี จากสิ่งที่เราก็คือไอเหี้ยเขียว <laughs> เอเลี่ยนเขียวสุดแสงสุดแข็งแกร่ง strong alien <laughs> โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะเขียนได้คงจะคำตอบนะว่าเปิดสิบ
มันพูดเลย
ไอ ดี หรือจะเปิดกี่ ไอ ดี ก็แล้วแต่น่าจะได้ไอตัวเหี้ยนี่เหมือนกันเกือบทุกคนนะผมแต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่แค่เกือบหรอกน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แหละได้แต่ไอตัวเอเลี่ยนเขียว secret นะครับผมโอเคผมถ้าเกิดเราได้ไปชอบคลิปแนวแบบอยากรู้สงสัยนี้หรืออะไรโง่ๆแบบนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะผมนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้ว
อ่า
อาหี
บวยเถอะครับ
เออ